ปรากฏการณ์ความมันสยองรับปีใหม่ ตะลุย ห้าที่สุดความคลั่งอำมหิต ใน Werewolf คนหอนกลายพันธุ์ เตรียมพบความมันสุดคลั่งเปิดปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อปรากฏการณ์ซูเปอร์มูนเปลี่ยนคนนับล้านให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าบ้าเลือด Werewolf คนหอนกลายพันธุ์ ภาพยนตร์เค้าสยองขวัญที่จะพาผู้ชมไปสัมผัสความบันเทิงสุดขีดกับคอนเซปต์ The Purge Meets Werewolf งานนี้ มงคลเมเจอร์ ขออุ่นเครื่องความระทึกกับห้าที่สุดของความคลั่งก่อนกลายพันธุ์ พร้อมจัดหนักความมันให้กับคอหนังทุกคนในโรงภาพยนตร์ หนึ่ง นักแสดงโคตรคลั่ง นำทีมโดยตัวพ่อสายบู แฟรงค์กรินโล จาก The Purge ที่พลิกบทบาทจากนักล่าในคืนล้างบาป สู่นักวิทยาศาสตร์โคตรดุปะทะฝูงมนุษย์หมาป่า สอง ทีมงานโคตรเดือด ผลงานล่าสุดจากผู้กำกับสยองขวัญสายเขา สตีเวนซี มิลเลอร์ ที่เคยฝากผลงานบ้าเลือดมาแล้วในหนังซานต้าไล่เชือดคน Silent Night สองพันสิบสอง และหนังซอมบี้เลือดสาดไม่พึ่ง ซี จี Automaton Transfusion สองพันหก รวมถึงยังได้ อเล็กกิลลิส และ ทอม วูดรัฟจูเนียร์ เจ้าของผลงานจากแฟรนไชส์ เอเลียน และ Predator มารับหน้าที่ออกแบบและสร้างเทคนิคสมจริงให้กับมนุษย์หมาป่า สาม สยองสดหน้ากล้อง เพื่อความสมจริงและความคลาสสิก ทีมงานจึงสร้างมนุษย์หมาป่าด้วย เอฟเฟกต์ทำมือ Practical Effect ฉีกกฎจากหนังสยองขวัญยุคปัจจุบันที่มักใช้ ซี จี เป็นส่วนใหญ่ สี่ พล็อตโคตรระทึก นี่คือ The Purge ฉบับมนุษย์หมาป่า กับไอเดียสุดมัน หนึ่งคืนกับการเอาตัวรอดจากฝูงมนุษย์หมาป่ากระหายเลือด ที่จะทำให้ผู้ชมได้ลุ้นไปตลอดเรื่อง ห้า การคัมแบ็กของรสชาติหนังบล็อกบัสเตอร์ยุค แปดสิบ ผู้กำกับการันตีว่าผู้ชมจะได้รับความบันเทิงเต็มพิกัดในแบบที่ทุกคนคิดถึงเราพยายามมอบความดิบและเข้มข้นให้หนัง เหมือนย้อนเวลากลับไปชมหนังบล็อกบัสเตอร์ยุค แปดสิบ เลยแหละ เมื่อปรากฏการณ์ซูเปอร์มูนเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สอง ตัวการของหายนะระดับโลกที่เคยเปลี่ยนผู้คนหลายล้านให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า ทั้งโลกต้องเตรียมรับมือเมื่อเพื่อนบ้านและคนที่รักกลับกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดจอมขย้ำน่าสะพรึง นายแพทย์เวสลีย์มาแชล รับบทโดยแฟรงค์ กรินโลจากกัปตันอเมริกา The Winter Soldier The Grey The Hitman White Bodyguard Wheelman The Purge Election Year อดีตนักวิทยาศาสตร์และทหารที่เคยสังกัดทีมของนายแพทย์อารันดา รับบทโดยลูไดมอนด์ฟินลิปจาก แอล เอ Bamba Young Guns และซีรีส์ Stargate Universe เตรียมทีมเพื่อรับมือกับการกลายพันธุ์ครั้งใหญ่ ในขณะที่ลูซี่พี่สะใภ้ของเวสลีย์ รับบทโดยอิลเฟเนชฮาเดราจากซีรีส์ Godfather of Harlem Billion และเอมม่าหลานสาว รับบทโดยแคมดินแกรี่ ต้องซ่อนตัวอยู่ในบ้านที่เสริมแกร่งไม่ต่างจากป้อมปราการ ส่วนโคดี้ขาใหญ่ในละแวก รับบทโดยเจมส์ไมเคิลคัมมิงจากซีรีส์ City on a Hill เตรียมอาวุธจัดเต็มเพื่อกำจัดฝูงมนุษย์หมาป่า เมื่อสัมผัสแสงจันทร์เพียงวินาทีก็สามารถกลายร่างเป็นอสุรกายได้เวสลีย์และเพื่อนนักวิทยาศาสตร์อย่าง เอมี่ รับบทโดยคาทรีนาลอจากซีรีส์ เอ็น ซี ไอ เอส S Hawaii Five-O Arrow ต้องปกป้องตัวเองในขณะที่พวกเขาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากที่สุด หยุดยั้งไม่ให้พวกเขากลายเป็นสัตว์ประหลาดเขี้ยวแหลม กระหายเลือดสูญสิ้นความเป็นคนไปจนหมดสิ้น W E R E W O L V E S ผสมผสานความสยองขวัญคลาสสิกแอคชั่นผจญภัยผสมกับความน่ากลัวโรคระบาดที่แพร่กระจายไปทั่วโลก ที่ทุกคนเคยร่วมเผชิญกันมาและฉากแอคชั่นที่เข้มข้นเทคนิคเอฟเฟกต์ที่สมจริงที่จะทำให้นึกถึงหนังสยองขวัญยุค แปดสิบ อย่าง The Howling and American Werewolf in London และ Silver Bullet ซึ่งล้วนเป็นผลงานขึ้นหิ้ง เมื่อเริ่มต้นแสงจันทร์มันจะมาขย้ำไม่เลือกหน้า แฟนหนังชาวไทยเตรียมมันรับปีใหม่กับ Werewolf คนหอนกลายพันธุ์ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโรงภาพยนตร์